สวัสดีครับ <laughs> ในคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของคลื่นกันบ้าง ไม่ใช่คลื่นทะเลนะครับ แต่มันเป็นพวกคลื่นอะไรครับ พวกคลื่นวิทยุคลื่นโทรทัศน์เดี๋ยวเราจะมาคุยกันคร่าวๆนะครับ เป็นการเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับเรื่องคลื่นนะไม่ว่า ถ้าเกิดว่าอยากได้คลื่นจะทำไงต้องไปที่ทะเลหรือเปล่าไม่ใช่นะครับนะจะไปเล่น windsurf ที่ทะเลมันไม่ใช่นะฮะแต่ที่จะพูดถึงก็คือมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคลื่นวิทยุคลื่นโทรทัศน์อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง มันเป็นความรู้เบื้องต้น ผมจะบอกเฉพาะความรู้เบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับคลื่นนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันว่าคลื่นเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรมันเป็นหน้ามันมีอะไรยังไงบ้าง มาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยเราก็มาดูในส่วนของเราเรียกว่าคุณสมบัติของคลื่นกันก่อน นะครับ คุณสมบัติของคลื่นนั้นเนี่ยมันจะมีอยู่ 4 ข้อด้วยกัน นะฮะ มีอะไรบ้างครับ คือ 1 เราเรียกว่าการสะท้อน นี่เป็นความรู้พื้นฐานเลยนะครับ 2 หักเห หักเห 3 คืออะไรครับ แทรก คลื่นทำอะไรนะแทรกแล้วก็สอด นะครับ สุดท้ายเลยก็คือ เลี้ยว เบน อันนี้คือคุณสมบัติของคลื่นจะมีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับอ้าวมาดู ใน รูปภาพของคลื่นบ้างนะครับรูปภาพของคลื่นเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะอย่างแรกเลยต้องรู้ลักษณะของคลื่นแล้วก็ส่วนประกอบของคลื่นก่อนนะครับ ว่าส่วนประกอบมัน มีอะไรยังไงบ้างนะมาดูอันดับแรกเลย อันดับแรกเลยเราเรียกว่า amplitude นะครับ ก็คือตรงจุดนี้นะครับ amplitude นะครับนี่ นะตรงนี้เราเรียกว่า amplitude นะครับนะฮะ amplitude มันไม่จำเป็นต้องวัดจาก เราเรียกว่าวัดจากอะไรนะวัดตรงกลางไปต้น ไปด้านบนอย่างเดียว หรือวัดจาก ตรงกลางไปด้านล่างก็ได้นะครับ เวลาวัดนะฮะเราก็ต้องวัดจากเส้นตรงกลางไปหาจุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดก็คือตรงนี้นะครับ amplitude เนี่ยคือวัดจากตรงกลางนะครับ ตรงนี้ขึ้นไปบนนะครับ หรือจะมาวัดจากด้านล่างก็ได้นะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ นี่ นะ ถามว่าถ้าเกิดเราจะวัดแบบนี้ได้ไหม <laughs> ไม่ได้นะครับนะ ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้มันต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น นะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นคือวัดจากตรงกลาง ด้านบนนะครับ อย่างเดียวนะหรือวัดจากด้านล่าง อย่างนี้อย่างเดียวนะอันนี้เราเรียกว่า ตัว amplitude ซึ่งจุดสูงสุดนะครับจุดสูงสุดแล้วก็จุดต่ำสุดอันนี้เนี่ยเราเรียกว่าสันคลื่น นะครับตรงนี้เนี่ย เราเรียกว่าสันคลื่น สันคลื่นนะครับนะ ส่วนด้านล่างตรงนี้ล่ะ ด้านล่างตรงนี้เราเรียกว่าท้องคลื่นนะ อ้าว รู้สันก็คือจุดสูงสุดนะครับด้านล่างสุดเราเรียกว่าท้องคลื่นนะฮะเข้าใจแล้วเนาะความยาวของคลื่นสัญลักษณ์ของมันก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ เราเรียกว่าตัวแลมดา นี่ นะอันนี้เราเรียกว่าอันนี้คือสัญลักษณ์นะความยาวของคลื่นนะความยาวคลื่น ความยาวคลื่นเนี่ยนะครับก็คือตัวแลมดาตัวนี้มันก็คือจุดที่วัดระยะจากสันคลื่นไปยังสันคลื่นก็คือวัดจากไหนครับวัดจากนี้นะครับ จากสันคลื่นไปยังสันคลื่นก็คือตรงจุดนี้ นะครับสันคลื่นไปยังสันคลื่นนะครับหรือว่าท้องคลื่นไปยังท้องคลื่นก็คือตรงจุดนี้ นะครับนี่ นะอันนี้เราเรียกว่าตัวอะไรครับความยาวนะความยาวคลื่นสัญลักษณ์ก็คือตัวจะเป็นตัวแลมดา แบบนี้นะครับนี่แบบนี้เนาะเข้าใจเนาะผมอธิบายแบบสั้นๆง่ายๆเลย นะครับ และนะครับและอะไรครับ เรา อย่างอื่นมีไหมนะครับ มีเหมือนกันนะครับเราเรียกว่า จุดที่มีเฟสตรงกันอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับจุดที่มีเฟสตรงกันคือตัวไหนครับคือตัวนี้นี่นะครับ นะเฟสที่1ตรงนี้นะครับปึ๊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 บนี่ นะฮะนี่ นะฮะแล้วเราเรียกว่าเฟสตรงกันอีกรอบหนึ่งก็คือ1รอบนะครับเฟสตรงกันนะครับหรือจะอะไรครับหรือจะตรงนี้ก็ได้ นะฮะ นี่นะครับอันนี้เนี่ยเราเรียกว่าอะไรครับความยาวคลื่น โอเค นะครับเรียบร้อยนะฮะ เอาสั้นๆง่ายๆเดี๋ยวดูไปนานๆเดี๋ยวมันจะง่วงนะครับดูไปนานๆเดี๋ยวมัน จะง่วงเดี๋ยวไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเอาเท่านี้ก่อนสำหรับคลิปนี้คลิปถัดไปเดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ นะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคลื่นวิทยุคลื่นโทรทัศน์เนี่ยนะครับ มันเป็นอะไรแบบไหนยังไงบ้างค่อยดูคลิปถัดไปแล้วกันนะเดี๋ยวดูตรงนี้มากไปเดี๋ยวมันจะง่วงเอาแค่สั้นๆง่ายๆพอโอเคนะครับนะโอเคนะครับคงทำกันได้นะครับเข้าใจกันดีนะครับสวัสดีครับ